สวัสดีค่ะ แฟนคลับแฟนช่องนะคะของเอื้อยเขียวพารวยนะคะ เมื่อนี้จะมาตามสูตรคำนวณหวยนะคะเลขเด่น3ตัวงวดที่แล้วกับเขา307นะคะ ก่อนจะไป คำเตือนคลิปนี้เสนอเพื่อเป็นแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ นี่เนาะค่ะฟังสคริปต์ไปแล้วนะคะ งวดที่แล้วก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะเนี่ยงวดที่แล้วเข่าค่ะ แอดมินก็มีโชคมีลาภคือกันเนาะค่ะก็คือ307นี่แหละค่ะ หนึ่งนะวันนี้16/3ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภบ่เนาะค่ะ แอดมินกับฟันคิ้วคิ้วหันบ่ได้มา บอกให้ท่านผู้ชมฟังว่างวดนี้ล่ะสิเว้าให้ฟังเนาะค่ะโอ้ย เจ้าของฟันอัน6 ล้านเปอร์เซ็นต์ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้ายามมื้อคืนมาฝันว่าเขาว่าเจ็ดผู้หญิงมาบอก ว่าเลขมันสิเปลี่ยนบ่ก็คิดอยู่เด้พี่น้อง วันนี้แล้วเลาะเลขสิออกฝันว่ามีคนโทรมาหาหลับตอนตี 4ปล่อยเลขแล้วบ่ว่าซั่นคันสิปล่อย307เด้อเพิ่นว่าโอ้ยมาแม่นคักเนาะพี่น้องงวดนี้ให้มันฝันแม่นๆอีกเด้อ ผู้ขาก็จัดต้นตัวบัดนี้3ตัวบนเมื่อคืนนี้เฮ็ดสูตรนะคะนอนอยู่หน้าล่ะเฮ็ดสูตรเร็วๆ คันเฮ็ดสูตรแล้วนี่คันฝันนี่ถือว่าโอเคนะคะ3ตัวบน 4 คู่ชุดเต็ม จ้า จ้าเดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งเด้อ สี่คู่นะคะตัวร่อง งวดนี้ก็ขอให้ฝันดีๆคืองวดบางหันเด้อพี่น้องไปฟัน6 ล้านเปอร์เซ็นต์ละจังได๋ยามมื้อคืนมาผู้หญิงมาบอกว่า7ว่าซั่นห่วย ก็ฝันดีอยู่เด้ล่ะเมื่อคืนนี้นอนอยู่หน้าก็เฮ็ดสูตรนะคะคิดคำนวณสูตรออกมาแล้วฝันนะคะ ฝันดีดีเมื่อคืนนี้ก็ทางที่ความฝันมันก็ต้องมาขอดซองกันกับเลขเข้าก็มีเด้ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ อันนี้เด่นสองนะคะแดงเจืองเคืองเมื่อคืนนี้เฮ็ดสูตรออกมาแล้วแสดงว่าเขา <laughs> เด่นสองรองสามนะคะ เด่น2รอง3นะคะ งวดที่แล้วมันกับว่าเขาเนาะพี่น้องเด่น6รอง8แต่ว่า แอดนี่ไปจับ307นี่ก็คือสูตรมันเต็มๆนะคะมาคัดออกมานะคะคัดออกมา4คู่ นะคะ คัดออกมา4คู่ งวดนี้ เลขกำลังวันนะคะงวดที่แล้ววันกำลังเลขล็อกวันอังคารมี3มี0มี5นะคะ งวดนี้มี2วันพุธนี่มี2มี8มี4นะคะ เลขล็อกนี่เขาดีดีสูตรเลขล็อกสูตรเลขเด่น ประจำวัน วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าพุธนี่มี7มี2มี8นะคะ แอดนี่จะไปจับเอาสูตร มาใส่กันนะคะคำนวณมาใส่กันก่อน สูตรนี้ก็เขาได้พี่น้องนี่ แต่ว่าสูตรนี้มันได้53นะคะจะมาจับเป็นเลข3ตัวให้นำมึงไง เข้ามาตลอดเลยคนนะอันนี้เฮ็ดไว้นะคะเฮ็ดไว้597เนาะค่ะ597อันนี้บอก3บวก1เท่ากับ2เหี่ยวออกมานี่ มันก็มี9มี0มี5นะแต่ว่างวดนี้มี0มี3มี5มี3มี5เนี่ยค่ะงวดนี้ นะคะจะเอามาจับใส่กับตัว ชุด3ตัวบนนะคะ เด่น2รอง3เด้อพี่น้อง เด่น2รอง3เดี๋ยวจะจับให้ก่อน4คู่ คู่เด่นนะคะ คู่รองเด้อพี่น้องเด้อ คู่เด่นนี่ได้ออกมาก็เป็น เมื่อคืนนี้ฝันว่าไปเข้าห้องน้ำบอกความฝันไปนำกันพี่น้อง เฮ็ดเลขสูตรแล้วๆไปนอนให้ผู้ขาฝันดีเด้อเพิ่นว่า ฝันเห็นเลข2ตัวเดียวเรียงจึงคืงอยู่เมื่อคืน อันนี้ก็คือความฝันครับพี่น้อง เดี๋ยวเราโค้งสุดท้ายถ้าเกิดฝันดีขึ้นงวดนี้นะคะมีคนมีโชคดีนี่กับแอดเนี่ยหลายคนอยู่เลยค่ะ ไปบอกเขาเจ้า307นะคะ แล้วก็มาเข้าฝันอีกว่าเลข7เลข7สิมาเด้อเลข6บ่มาป๊าดมาฝันคิวค่ะอุบัติ มันเป็น นี่เด้อค่ะตัวเด่นที่แอดมักที่สุดก็คือ5335ยังคือมัก3553นะคะเบิ่งเนี่ย สูตรนี่เฮ็ดออกมานี่มีแต่3กับ5เลยพี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ235 725อุ้ย723นะคะ เนี่ยจับตาด้วยพี่น้องเด้อ เป็นแนวทางนะคะ อีเขียวกะสิเป็นสะพานเฮ็ดพยายาม คัดสูตร เด็ดๆนะคะ สูตรเด็ดๆสูตร ที่ว่ามันเข่า อีหลีนะคะจังเสียวนี่สูตรนี่นะคะมันเข่าดี นะก็ได้เอามา3ตัวเป็น2 5 3งวดบางหันก็ได้ งวดบางหันก็เข่านะคะสูตรดี คู่เด่นสุดๆนะคะเด่น2รอง3เนี่ยนะก็ต้องนี่แล้ว คู่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อ จะได้คิดสูตรเด็ดๆมาให้ รับชมกันเนาะค่ะ นะเอเขียวพารวยนะคะ นี่นะคะ ชุดเต็มนะคะชุดเต็ม3ตัวบนเด้อ4คู่พี่น้อง เด่น2รอง3คู่เด่น728นะคะ 253นะคะ ตัวรอง186 723นะคะ เนี่ยค่ะ เรียกกับมีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง แนวทาง3ตัวนะคะ เดี๋ยว ค่ะแอดมินฝันดีคืองวดนี้นะคะ กสิมาเล่าสู่ฟรีสู่พีสู่น้องฟังเด้อพี่น้อง งวดบางหันบ่ได้เล่าเด้ครับ ย่านโควิดไปขายปลาก็บ่ได้ขาย ค่ายากเด้อพี่น้อง ค่ะทิ้งท้ายนี้ก็ กราบสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อค่ะสุขุสุขคนเด้อ ค่ะ ให้พี่น้อง มีโชคมีลาภนะคะ สวัสดีเด้อค่ะสวัสดีค่ะ ชุดเต็มนะคะ